ละครชีวิตรัก รักแตกต่างตอนที่หนึ่ง พิมพ์เป็นลูกสาวของมยุรี เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านที่พ่อแม่ห่วงมาก เข้มงวดมาก ถึงขนาดให้เรียนโรงเรียนหญิงล้วน เพราะไม่อยากให้ลูกสาวคบหากับผู้ชาย นี่คุณ วันนี้ฉันเจอเพนสี เข้ามาตำหนิที่เราให้ลูกเรียนโรงเรียนหญิงล้วน ตำหนิเรื่องอะไร ให้เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมันก็ดีอยู่แล้วนี่ ก็เขาหาว่าเราเข้มงวดกับลูกเกินไปนะสิคะ เข้มงวดอะดีแล้ว ปล่อยปละละเลย เกิดท้องกับผู้ชายขึ้นมา มันก็ยุ่งกันใหญ่ ค่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ถ้ามาเป็นว่าเรานะคะ ระวังลูกสาวตัวเองเถอะ จะท้องไม่มีพ่อเขาสักวัน จริง ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ โรงเรียนหญิงล้วนสิคะดี เก่งการบ้านการเรือน ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะมีแฟน ใช่ คอยดูแล้วกัน ลูกสาวคุณเพนสีอ่ะ ไม่นานหรอก อาจจะท้องขึ้นมาให้ขายขี้หน้าพ่อแม่ก็ได้ พิมพ์เป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวาน เชื่อฟังพ่อแม่ ผิดกับเพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่งที่เป็นคนห้าวๆไม่ยอมใคร เธอจึงมักเป็นคนปกป้องพิมพ์เสมอ พิมพ์ ทำไมถึงยอมให้พวกยายแอมมันแกล้งแบบนั้นล่ะ ไม่อยากมีเรื่องอะแป้ง แล้วยายแอมมันก็ได้ใจ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เห็นพวกมันหัวเราะกัน บอกว่าทำเธอเจ็บ เจ็บตรงไหนไหนเอามาดูซิ แค่นิดหน่อยน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ไหนดูก่อน เจ็บตรงไหน แป้งยังคงเซาซี พอเห็นว่าเธอมีแผลที่หัวเข่า จึงรีบบอกว่าจะไปหายามาทาให้ แล้วเจ็บบ้างหรือเปล่าล่ะ เป็นแผลถลอกตั้งยาว ไม่มากหรอกนิดหน่อยน่ะ เดี๋ยวทายาเสร็จฉันจะเป่าให้นะ รู้ไหมว่าฉันน่ะ มีเวทมนต์นะ เป่าปุ๊บแล้วก็หายเจ็บปั๊บเลย บ้า เอาไว้หลอกเด็กเถอะ ใครจะไปเชื่อ หญิงสาวหัวเราะขึ้น ความอบอุ่นที่เพื่อนคนนี้มอบให้ทำให้เธอแอบหวั่นไหวอยู่ลึกๆ แป้งเป็นคนสวยและมีสาวๆในโรงเรียนมาชอบมากมาย เธอเป็นคน friendly นอกจากทำดีกับพิมพ์แล้วก็ยังทำดีกับคนอื่นๆด้วย จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปไหนใครก็รัก น้องสร้อย เห็นว่าไม่ชอบกินข้าวเช้า พี่ก็เลยซื้อนมมาให้นะจ๊ะ โอ๊ย พี่แป้งใจดีจังเลย ขอบคุณนะคะ พี่แป้งน่ารักที่สุดเลย กินเยอะๆนะ พี่เอาวางไว้บนโต๊ะนั่นไปกินได้เลย ขอบคุณนะคะพี่แป้ง พี่ไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งไปสิคะพี่แป้ง อะไรจ๊ะ เย็นนี้ติวหนังสือให้สร้อยหน่อยสิคะ สร้อยอ่ะไม่เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ ให้ใครสอนให้ใครติวก็ไม่เหมือนกับพี่แป้ง ได้สิ ถ้าอย่างนั้นสร้อยก็มารอพี่ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่มา ขอบคุณนะคะ ใจดีที่สุดในโลกเลยพี่แป้งอ่ะ ช่วงเย็นแป้งมาติวหนังสือให้กับซอย พิมพ์ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจะต้องรู้สึกหวงแป้งขนาดนี้ด้วย ว่าไงจ๊ะพิมพ์ทำอะไรอยู่อ่ะ ชงให้สักแก้วสิ ทำไมไม่อยู่ติวหนังสือให้กับนางสร้อยล่ะ ติวเสร็จแล้ว ติวเสร็จแล้วก็คอแห้งหิวน้ำ ก็แล้วทำไมไม่ให้น้องสร้อยมาทำให้ล่ะ เป็นอะไรเนี่ยทำไมจะต้องทำหน้างอนๆใส่ฉันด้วยล่ะ เปล่าไม่ได้เป็นอะไร งอนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมจะต้องมางอนไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย เป็นเพื่อนกันเขาไม่งอนกันหรอก เราอยากเป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อนไหมล่ะ พูดอะไรอะแป้ง คบกันไหม เราคบกันดีหรือเปล่า จะบ้าหรือไงแป้ง เราเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงเหมือนกันจะมาคบกันได้ยังไง ผู้หญิงกับผู้หญิงก็คบกันได้ ลองถามใจตัวเองดูว่าเธอชอบฉันหรือเปล่า นี่เธอชอบฉันจริงๆอะเหรอ ชอบสิ ชอบมาก ชอบแบบที่ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงกันน่ะ เราจะคบกันได้ ไม่ผิดใช่ไหมแป้ง ความรักไม่มีอะไรที่ผิดหรอก ถ้าเธอไม่ชอบเรา เราก็จะเปลี่ยนใจไปชอบคนอื่น ให้คำตอบมาเร็วๆแล้วกัน แป้งเดินออกไปทำให้หญิงสาวคิดหนัก แต่พอไม่ตอบตกลง แป้งก็หันไปสนิทสนมกับคนอื่น เธอก็ยิ่งหึงมากขึ้น ไปกินข้าวกับสร้อยนะพี่แป้ง เอาสิจ๊ะ ไปกินร้านไหนอะ ไปกินร้านหน้าโรงเรียนไงคะ ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวสร้อยเลี้ยงเอง ไม่ได้ แป้งไปไม่ได้ แป้งจะไปกินข้าวกับพี่ อุ๊ยอะไรกันคะพี่พิมพ์ พี่แป้งเขาบอกว่าเขาจะไปกับสร้อยแล้ว เขาเป็นแฟนพี่ จริงเหรอพี่แป้ง พูดมาเลยนะพี่แป้ง พี่แป้งเป็นแฟนพี่พิมพ์จริงเหรอ จริงจ้ะ โถ่เอ้ยมีแฟนแล้วยังมายุ่งกับสร้อยทุเรศที่สุด พี่ขอโทษด้วยนะน้องสร้อย เอากองไว้ตรงนั้นแหละ แล้วไม่ต้องมายุ่งกับสร้อยอีกนะ สร้อยเดินหนีไปด้วยความหงุดหงิด แป้งจึงหันมายิ้มให้พิมพ์ ยอมรับฉันแล้วเหรอ พิมพ์ ตกลงจะเป็นไหมล่ะ เป็นสิ ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอมาตั้งนานแล้วแต่ไม่กล้าขอ เป็นก็ไปได้แล้ว หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว หรือว่าอยากไปกับน้องสร้อยก็เดินตามไปเลยนะ ใครจะกล้าไปกับคนอื่นแล้ว ฉันก็ต้องไปกับเธอสิ เป็นแฟนกันแล้วก็ยิ้มหน่อยสิ เป็นแฟนกันแล้วจะมาหน้าบูดบึ้งให้กันทำไม จะให้ยิ้มออกได้ยังไงล่ะ แฟนตัวเองมาจีบคนอื่นอยู่เนี่ย จีบที่ไหนก็แค่ล่อให้เธอหึงเท่านั้นเอง ร้ายนักนะ ไปเอาวิชาพวกนี้มาจากไหน มันเป็นเองโดยอัตโนมัติน่ะ ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดยังไงกับฉันนี่นา ไปได้แล้ว หิวแล้ว ไม่ต้องมาล่อมาหลอกอะไรอีกแล้วนะ หญิงสาวบอกทำหน้างอนๆ สองสาวออกไปด้วยกัน ความรักเล็กๆ เริ่มผลิบาน ทั้งคู่คบหากัน ตั้งอกตั้งใจเรียน อ่านหนังสือด้วยกันจนเรียนจบมัธยม ก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัย และยังคงเรียนด้วยกัน เมื่อสอบติดมหาวิทยาลัยแล้วหญิงสาวจึงขอแม่ออกไปอยู่หอพัก ทำไมจะต้องไปอยู่หอพักด้วยล่ะลูก บ้านเราก็มีแม่ให้คนขับรถไปส่งก็ได้นี่นา ก็จะได้สะดวกไงคะแม่ ถ้าเกิดว่า ขับรถออกไปจากบ้านกว่าจะถึงมหาวิทยาลัย พิมพ์ก็ต้องตื่นแต่เช้าไม่ไหวแล้วค่ะพิมพ์เหนื่อย แต่บ้านเราก็มีคนขับรถให้คนขับรถไปส่งก็สะดวกดีนี่นา โอ้ยแม่บอกแล้วไงคะว่าขี้เกียจตื่น ถ้างั้นแม่จะซื้อคอนโดให้เอาใกล้ๆมหาวิทยาลัยดีไหมล่ะ ไม่เอาค่ะขออยู่หอพักเถอะนะคะเพื่อนๆเขาก็อยู่หอพักกันทั้งนั้นพิมพ์ไม่อยากแปลกแยก แล้วจะไปพักกับใครล่ะ กับแป้งไงคะ แป้งเพื่อนสนิทที่เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาด้วยกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็พามาให้แม่รู้จักหน้าค่าตากันก่อนว่าหน้าตาพอจะไว้ใจได้หรือเปล่า ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวพิมพ์จะรีบไปบอกแป้งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หญิงสาวรู้สึกตื่นเต้นพาคนรักมาที่บ้านแป้งเป็นแค่ลูกสาวแม่ค้าขายข้าวแกงแต่ได้ทุนการศึกษามาเรียนโรงเรียนหญิงล้วนที่ค่าเทอมแพงลิ่ว มายุรีไม่ค่อยชอบใจแป้งนักแต่ก็เห็นว่าอีกฝ่ายเรียนเก่งขยันขันแข็งจึงยอมให้คบกับลูกสาว ถ้างั้นก็ย้ายมาอยู่คอนโดด้วยกันก็แล้วกันนะแม่จะซื้อให้หอพักดูแล้วลำบาก แม่ไม่อยากให้ลูกใช้ชีวิตอย่างลำบากขนาดนั้น แต่แป้งต้องสัญญาว่าจะช่วยดูแลพิมพ์ แป้งจะช่วยดูแลยิ่งกว่าชีวิตของแป้งอีกค่ะ สายตาของแป้งอย่าเมื่อพูดถึงลูกสาวเธอทำให้มายุรีรู้สึกตังหงิดใจ ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไปเรียนไปซื้อของด้วยกันไม่เคยมีข่าวเช้าเรื่องผู้ชายแต่กลับมีคนเห็นว่าทั้งคู่สนิทสนมกันกอดกันและบางครั้งถึงขั้นจูบกันด้วย มีคนเห็นหนูพิมพ์ลูกสาวของคุณไปจูบกับผู้หญิงนะรู้หรือเปล่า คุณพูดจริงเหรอคุณเพนสี จริงสิคะคนนั้นน่ะเชื่อถือได้ คุณก็ดูดูลูกสาวคุณหน่อยนะคุณมยุรี ขอบคุณนะคุณเพนสี ฉันจะได้จับตาดูลูกสาวฉัน ลูกสาวดิฉันเองก็เคยเห็นด้วยตานะคะ นี่ คนที่เห็น ก็คือลูกสาวคุณเพนสีหรอกเหรอ ใช่ ไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วฉันก็บอกหมดแล้วกันคนที่เห็นก็คือลูกสาวฉันเองเขาไปดูหนังกับแฟนเขาแล้วเจอหนูพิมพ์จูบกับเพื่อนผู้หญิงในโรงหนังด้วยล่ะ มายุรีได้ยินอย่างนั้นก็ร้อนใจให้คนไปตามสืบจนเห็นว่าลูกสาวคิดอะไรเกินเลยกับแป้งจึงเรียกแป้งมาพบเป็นการด่วน ออกไปจากชีวิตลูกสาวฉันซะ คุณแม่ อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ เธอไม่มีสิทธิ์เรียกคำนี้เพราะเธอไม่ใช่ลูกฉันและที่สำคัญเธอทรยศหักหลังความไว้ใจของฉันด้วยการมาคบหาผิดเพศกับลูกสาวฉันเนี่ย เราสองคนรักกันนะคะ ความรักไม่ใช่เรื่องที่ผิดเป็นเพศไหนก็รักกันได้ แต่เธอเป็นเพศเดียวกันทุเรศที่สุดผู้หญิงกับผู้หญิงจะมารักกันได้ยังไง แต่เรารักกันนะคะเรารักแล้วก็ดูแลกันแบบนี้มาตั้งแต่เรียนมัธยมแล้ว ฉันต้องการให้เธอไปจากลูกฉัน ฉันต้องการให้ลูกฉันเป็นคนปกติไม่ใช่ผิดปกติผิดเพศแบบนี้ แต่เราไม่ได้เป็นโรคนะคะ เราก็แค่รักกัน ฉันจะให้เธอ1 ล้านบาทออกไปจากชีวิตลูกสาวฉันซะ หนูไม่รับหรอกค่ะคุณแม่ งั้นฉันจะไม่ให้อะไรเธอเลยแต่จะขู่เธอแทน หมายความว่ายังไง ถ้าเธอไม่เลิกกับลูกสาวฉัน ฉันจะจัดการกับพ่อแม่เธอจำเอาไว้นะว่าฉันไม่ใช่แค่ขู่แต่ฉันทำจริงๆอย่านะคะอย่าทำอะไรพ่อแม่ฉันนะ ฉันไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ ถ้าอยากจะลองดีกับฉันก็ลองดูสิ แป้งเสียใจมาก แต่ไม่มีทางเลือกอื่นใดจำใจต้องไปจากชีวิตของพิมพ์ แป้งขนของออกไปพิมพ์เห็นก็ตกใจ ทำอะไรอะแป้ง เราจะไปอยู่ที่อื่น ทำไมอะทำไมต้องไป เบื่อเบื่อที่สุด เบื่ออะไรเบื่อคนหรือว่าเบื่อห้อง เบื่อคน แป้ง เราชอบคนอื่นแล้ว ปล่อยเราไปเถอะพิมพ์ อะไรนะ พูดอย่างนี้ได้ยังไงแป้งเราคบกันมาตั้งหลายปี เราเลิกกันเถอะ แป้งพูดอะไร พิมพ์ให้โอกาสแป้งพูดใหม่ อย่ามาห้ามซะให้ยากเลยเบื่อจะตายอยู่แล้วคนก็น่าเบื่อห้องก็น่าเบื่อทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอน่าเบื่อไปซะทั้งหมด ฉันไปละ อย่าไปนะแป้งแป้งอย่าไปนะ หญิงสาวร้องไห้หนักแต่แป้งก็ไม่ยอมหันกลับมา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกของรักแตกต่างหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ